เอาละครับผมกลับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม NayKritTH นะฮะโอ้โหวันนี้เรามาแบบเป็นคาตาคุรินะครับผม <laughs> นี่มาแบบครบเซตนะฮะ ขาดแค่หอกนะฮะพอดี Robux หมดนะ <laughs> คลิปที่แล้วนะฮะเราเป็นมนุษย์อีกาไปนะเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นคาตาคุริไปลงแรงนะครับเพื่อนๆผลที่เล่นในวันนี้นะครับก็ไม่ต้องสืบเลยนะฮะเราก็จะมาเล่นผลฟีนิกซ์นั่นเอง <laughs> ทุย คาตาคุริก็ต้องเล่นผลโมจิดินะครับผมมาเดี๋ยวไปดูรูปลักษณ์ของโมจิก่อนเลยนะ
กล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือ และแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่า แถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop
สำหรับผลโมจินะฮะก็ เรียกได้ว่าเคยรีวิวไปแล้วนะเป็นผลที่ค่อนข้างเก่าแก่นะ <laughs> ค่อนข้างเก่าแก่นะครับผมในระดับ mythic นะฮะนี่นะผลโมจินะครับผมในโอกาสออก 0.03% เก่าแต่เก่านะฮะ ต้องใช้คำนี้นะครับผม แม่หลายคนนี่จริงๆผมไม่ค่อยเห็นเลยนะเดี๋ยวนี้คนใช้โมจินี่ไม่มีเลยนะไปใช้นิกะใช้มังกรกันปะโท โมจิผมก็เอาเหลืองโอ้นี่ไปโดนแล้วฮะ นี่เป็นไง skill เคลื่อนที่ก็มีนะครับผมโมจิผมนี่ก็ไม่ธรรมดานะแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะฮะพักหลังมาเนี่ยผมไม่เห็นเลยว่างี้ดีกว่า นะครับเห็นแต่นิกะเห็นแต่มังกรนะฮะโมจินี่ไม่มีเลยนะเดี๋ยววันนี้แหละนะครับผมเนี่ยจะมาเล่นโมจินะฮะลงแรงให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะมันแล้วจะตึงแค่ไหนฮะด้านหน้านี้เราไม่เล่นด้วยนะครับเป็นแบบพวกลูกกระจอกนะ เราซิ่งเลยดีกว่า ไปที่ ranked กันเลยมานะฮะตอนนี้แมตช์แรกของเราก็มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ผลอะไรนะ เมื่อกี้ก็แอบไปวอร์มมือมานิดนึงละมา อุ้ย เรียบร้อยครับโดน combo แล้วหลุดยากด้วยไง เอาขอโลก เอาโมจิขึ้นก่อนเลย งั้นไปหาเรียบร้อยครับเขา warp มาโดนผมเลย โอเค เอ้า skill ไม่โดน skill ไม่ติด โอเคครับผม พอไหวอยู่ฮะ อุ๊ยเขา ulti มางี้ก็หนีครับรออะไร <laughs> อุ๊ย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 ไม่โดนไม่โดน warp มาฮะ โอเคแลกๆกัน <laughs> แลกๆกันไป โอเคบล็อกได้ อุ้ย warp มาเฉย เรียบร้อยครับโดน ต่อเลย ได้อยู่ครับ ผลใหม่เหรอผลตึงใช่ไหมเนี่ยผลนิยมมาดู อุ๊ยเขาขึ้นบน เขาน่าจะตกลงตรงกลางโอเค แล้วบินไปหาแบบรวดเร็ว รวดเร็วทันใจโอ้โหเรียบร้อยครับโดนสกัดดาวรุ่งโดนสกัดดาวรุ่งเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม แล้วผมโดนกระโดดใหญ่ไหมฮะ โอเคไม่โดน ไม่โดนครับ บล็อกไปก่อนเลย เฮ้ยเขากระโดดเขากระโดดโอ้โหเรียบร้อย กระโดดใกล้อย่างนี้กระโดดดิครับ ผมน่าจะ <laughs> ประวัติซ้ำรอย คาตาคุริ แพ้ลูฟี่ครับผมโอ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่เขาอย่างเจ็บเลยนะ เราได้ก็แพ้ไปก่อนไป <laughs> เกมเร็วซะด้วย เมื่อกี้เจอนิกะ ตึงเปรี้ยมากช่วงนี้เกมปิงบ่อยมากนะฮะ เปิดไปก่อนเลยงั้นอะ เปิดไปก่อนเลยครับ เปิดไปก่อนเลยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดน combo โดน combo แบบรัวๆโดนสาวแบบมันๆ ต่อเลย โอเค ถือว่าทำได้สวย โอ้โหมังกรวีหนึ่งเหรอ ตัวปักเอกเลยโอ้โหเรียบร้อยครับโดนปั่นสวิน ถ้าตัวใหญ่ก็เป้าใหญ่เหมือนกันอะ เรียบร้อย อุ้ยไม่โดนเหรอ บ้านะ โอ้โห โดนลูกบอลไฟครับเลือดแทบจะครึ่งหนึ่งโคตรแรง สปินอีกแล้วขยันสปินจริงๆ แต่เป้าใหญ่ก็ชอบครับไม่โดน <laughs> อุ้ย โอเค อุ้ยแต่เขาแบบว่า โอ้โหเขาตอบกลับแบบตึงๆอ่ะเพื่อนๆหายอุ้ยวิดโดน วิดโดนครับผม ช้าเลย สวย เอาไม่โดนวัด ผมเป็นงงเลย โดนครับอ้าวโดนไม่หมดโดนไม่ครบต่อยโอเคอันนี้โดนเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยทำไมมันเกมเร็วจังวะแต่ผมก็เกือบตายนะฮะถือว่าเขานี่ก็ตึงเหมือนกัน ผลมังกร V1 เมื่อกี้ที่เจอเนี่ยผมมองว่าเข้าใกล้นี้ยากมากนะ อยู่รอบตัวเขานี่ถือว่าสู้ยากเลยนะฮะเพราะว่าเขามีแบบ skill แบบยิงเลเซอร์ลงมานะครับสู้ยากสู้ยาก แกไม่รอดแน่ อู้ ยังไม่ค่อยชินกับโมจิสักเท่าไหร่ ผลอะไรเอ่ยโอ้โหนี่กาอีกแล้ว มันเป็นไซส์อย่างเงี้ยไง เขาไม่กล้า warp เข้ามานะฮะไม่งั้นเขาโดนโมจิผมนะฮะ เรียบร้อยครับโดนผมเปิดก่อนเลยถ้างั้น โดนผม combo ต่อเลยถ้างั้น มาเลย ปั่นต่อเลยครับ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่แกไม่รอดแน่ อุ้ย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 กูแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง บ้านาบ้านาบ้านา แข็งไปก่อนเลย ต่อยไปก่อนเลย <laughs> แปลงร่างเหรอรอครับ ซ้ำเติมอีกทีหนึ่งสายซ้ำต่อด้วยสามหมัดรัวๆ โหไงผมโดนแล้วผมโดนแล้วไง ผมโดนแล้วไงเรียบร้อยฮะผมโดนแล้วฮะ กระเด็นเลยฮะทีนี้โอ้โห เฮ้ยถือว่าเขาเจ็บมากอีกไม่นานคงจะตายถ้าผมไม่โดนหมัดใหญ่เขาก่อน โอเคเขาส่งสายฟ้ามา เราเปิดยากมาก เรียบร้อยครับโดนปั่นสปินเรียบร้อย แล้วเขาโดดเลย ตามแผน ตามสูตรครับผมโอเคเราหลบทันฮะ ถือว่ายังดี ต่อยสวน โอ้โหไม่ทัน อุ้ยไม่ได้โอ้โหไม่โดน อุ้ยพลาดหมดเลยอ่ะพลาดหมดเลยอ่ะ พลาดไปหมดเลย พลาดไปหมดเลยอะไรครับเนี่ย อุ้ยแล้วโดนแล้วเนี่ยโอ้โห มาดิ วาร์ปมาดิฮะเรียบร้อยโดนเลย เน้นๆไป ต่อยไปหนึ่งทีนี่ครับผม ตายไหมฮะ ไม่ตายกิจก็พร้อมซ้ำ ล่วงครับผมโอ้โห เป็นไง โธ่นิกะมันก็เก่งนะ แต่เจอเก่งกว่านี่ นะผมแหมโมจิก็ใช้ได้นะฮะเมียไปลองเล่นกันได้นะร้านเนบักก็มีขายเช่นกัน <laughs> ขายของอีกแล้ว See you again.